สมัยก่อนในโล30
แล้วตอนเนี้ย
โล8 บาท
8 บาทเองเหรอ
ค่ะ
มังคุดสดๆที่สวน แวรุง ไปไหนปิ้ง
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก สวัสดีแวรุงทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนกิฟบ้านนาอ้อ อยู่ตรงไหนเขาเรียกที่นี่
อยู่ลำพู
อยู่ลำพูนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในสวนนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ เราจะมากินมังคุดกันนะครับ
มังคุก
มังคุกอ่ะ มังคุดปีน เดี๋ยวจะไปปีน แล้วก็จะมี
ปีนบ้านแกแหละเขาไม่ปีนกัน
อ้าว ไม่ปีนหรอที่บ้านปีนนะ
เขากระทุ้งด้วยเอาเหรอ
เพราะว่ามันต้นมันสูง
เอาเหรอต้องปีนเหรอ
โหบ้านน้าอ้อแบบ
อ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
ธรรมชาติมาก นี่มีไอ้นั่นด้วยนะเขาเรียกมังเอ้ย
ลองกอง
ลองกอง <laughs> นี่ กินได้เลย
สุกหรือยังอ่ะนั้น
สุกแล้วสีเหลืองนี่สุกแล้วนี่คือช่วงนี้เป็นช่วงผลไม้อ่ะ มังคุดเนี่ยถือว่าเป็นราชินีผลไม้ ทุเรียนก็เป็นราชา แต่มันยังไม่หวานอ่ะ
สุกหรือยังอ่ะนั้น
น่าจะยังไม่สุก
เอ้า
สุกแล้วสีเหลืองนี่สุกแล้ว นี่คือต้นมังคุดนะฮะ
ร
ไม่ใส่แล้วนี่ <laughs> ลำบาก
อย่างเหรอ
โอ้ยัง นี่ได้แล้วอ๋อถ้าสุกอ่ะกินได้เลย ไม่สุกอ่ะเขาไปทำไอ้นั้นอ่ะมังคุดคัดอ่ะ นี่บ้านใครมี มังคุดบ้าง หวานมาก
เดี๋ยวไอเกดจะสอนวิธีการแกะมังคุด
เด็ดมาก่อนแล
แกะไปเอาแล
สอนทุกคนแกะมังคุดนะคะ
จากการที่
จากการที่เพื่อนเราสอนมาอีกทีนึง เพราะว่าเราตอนแรกอ่ะเราแกะมังคุด แล้วก็มันเลอะมือไปหมดเลย มันก็เลยสอนวิธีนี้ด้วยการ ให้เรากดตรงนี้ ลงปึ๊บแล้วเราก็บิออกมาแบบนี้เห็นไหมนี่ มันก็จะได้ แบบนี้
ว้าว
นี่ เวลาเรากินเราก็ถือตรงนี้มันก็ได้ไม่เลอะมือ
เดี๋ยวแนะนำน้าอ้อนะคะเจ้าของสวนที่เป็นลูกครึ่งประเทศอะไรคะ ลูกครึ่งอะไรคะ
สหรัฐค่ะ
โอ้ยลูกครึ่ง US นะคะจริงๆอันนี้จริงๆอันนี้ความจริงสอนเราเก็บมังคุดนะคะ
อันนี้ก็ตะกร้อประยุกต์ปกติตะกร้อมังคุดไม่ใช่แบบนี้
แล้วมันต้องเป็นแบบไหนอ่ะ
ไอ้มันจะเป็นแบบเป็น ก็เรียกอะไรอ่ะไม้ไผ่แต่ตอนนี้เราใช้ประยุกต์เพื่อให้วิธีการเก็บง่ายแล้วก็เร็ว
อ๋อ นี่น้าอ้อเก็บได้แล้วนะคะ
ใช่ถ้าเป็นประยุกต์มันจะใช้ได้ทีละลูก
ตึกอย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าเป็นแบบที่สอยมังคุดจะได้ทีละลูก แต่อย่างเงี้ยเราได้ทีละ หลายๆลูก
อ๋อ
เพื่อความรวดเร็ว
แล้วก็เลือกลูกที่แบบสีๆอย่างนี้เหรอนะอ้อ
ใช่
ไม่ถ้าสีดำแบบสีดำเลยอันนั้นสุกมาก
เอาไว้
ถ้าสี
อ๋อ
ทาน
แดงก็ สุกแล้วแหละแต่ไม่สุกมาก
เมื่อยคออ่ะนะ
น้าโอสีขาว
แล้วมันก็ต้องรอให้มันแบบให้มันสุกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่อันนั้นแบบทรง
อันนี้อ๋อแบบนี้ขายส่ง
แบบไทยทรง
อ๋อแบบนี้ขายส่ง
เออ
แบบนี้ก็คือขายแบบกินเลยอ๋อถ้าหล่นก็คือเอาไม่ได้
ทิ้งเลย
อ๋อ
มังคุดอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีกี่เม็ดเราสังเกตได้ที่นี่กลีบมันอ่ะ1 2 3 4 5อันนี้5กลีบในด้านในอ่ะมันก็จะมี5เม็ดอ่ะ ลองพิสูจน์ครับ
นี่ ว่า5 เม็ดจริงไหมนะ 1 2 3 4 5 Amazing Thailand มากเลยดู
อ่ะนับ
นี่นะคะก็คือมังคุดนะคะ หวานมากทุกคน เดี๋ยวให้เกดแกะให้อีกไป
ได้มาแล้วครับ เอาแล้วดำเต็มเลยใครปีนตรงนี้ก่อนนะมา
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาดูยีนะคะที่จะปีนต้นมังคุดกัน
แค่พร้อมแล้วนะ
เราจะเป็นกำลังใจให้ยีนะคะสู้ๆ โอ้โหโอ้โห
ความหวังของหมู่บ้าน
ชำนาญมาก
แล้วก็ ให้ใคร
นี่
ได้เลยนะ ทำไมยากจัง
ปูปูปู
นี่ของยีนะจ๊ะดูสิ แม่มาช่วยดิ
อ๋อ
เธอนี่ให้หน่อย
ไปสั่งแม่อีก
คนเมืองไม่เคยเข้าป่า
ลูกไอ้นี้ก็เก็บได้ทุกคน
เมื่อกี้ลิงตัวปลอมเมื่อกี้ลิงตัวปลอม
ต้องขึ้นสูงกว่านี้
โอ้โหโอ้โห
คราวนี้ลิงตัวจริงขึ้น
นี่ลิงลิงลิง
ลูกเก็บมังคุดให้หน่อยเร็ว เอา
ไม่กลัวเยอะแยะ
นี่ทุกคนเราก็กินได้แล้วนะแบบนี้ ไอ้นี่มี5กีบนะคะ1 2 3 4 5กีบบอกว่าให้บี้ตูดมันอย่างนี้
แกบี้เกินเยอะว่ะ
บี้เสร็จปุ๊บแล้วก็แค่อย่างนี้เอง
แกะออก
ใช่แกะออก แกะออกปุ๊บ แกะออกปุ๊บ ทาดามันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วเราก็นี่5กีบไหม1
เท่าไหร่หนึ่ง
2 3 4 5 5กีบพอดีเป๊ะ ฟินเวอร์ เป็นแรงงานนะอ้อ แกใส่ในที่เกตอัน
เอ้า เป็นปะเนี่ย
สอยยาก <laughs> เอาอันสวยๆก่อนอัน อุ้ย โอ้ยได้แล้วทุกคน ทุกค ดูสิคะ ความสวยงามของ มังคุด เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวหรอก ฟินมาก
ดูแม่ลูกชาวนามาสอยมังคุด
<laughs> สงสารแม่อะ แม่สอยครั้งแรกป่ะนี้ ฮะ ทำครั้งแรกในชีวิตเหรอ <laughs>
ชวนมาไม่อยากมากลัวยุง
เมื่อกี้อ่ะคือชวนนางมานางไม่มาเพราะว่านางบอกว่าเดี๋ยวยุงเยอะแต่ว่าพอนางมานี่สอยไม่หยุดเลย <laughs> เลิศ นี่คือลูกของแม่นะคะแม่ใช้หยาดเหงื่อมานะคะในการ นี่ นี่
บอกว่าพอแล้วลูกไม่ต้องสอยแล้วลูก พอแล้วลูกพอแล้วแล้วดูเลย
นางแบบ
ยังไม่หยุดอีก
<laughs>
ดูเลย
กระเป๋าก็ไม่นั่นนะ
ไม่ตั้งนะไม่มีเงินแต่ว่างงมาก
ไม่ตั้ง
นางมาช้อปปิ้
เจ โอ้
งมังคุดค่ะ
พอแล้วลูกไม่ต้องแล้วลูกไม่ต้อง พอแล้วน้อย
มังคุดนี่โลละเท่าไหร่อะนะอ๋อ
สมัยก่อนในโล30
แล้วตอนนี้
โล8 บาท
8 บาทเองเหรอ
ค่ะ จากชาวสวนเมื่อก่อนชาวสวนเวลามีมังคุดดีมีทุเรียนดีก็ได้ยิ้มมั่งทุกวันนี้ตั้งแต่เคอร์ฟิวตั้งแต่อะไรนะ
โควิด
โควิดเคอร์ฟิว3ชายแดน4ชายแดนภาคใต้เนี่ย มังคุดโล8 บาท
ทำไมถึงขายไม่ได้เลยอ่ะ
ก็รถเขาไม่วิ่งไม่ได้ไงก็ปล่อยให้มันร่วงล้นหล่น
ก็แล้วปีนี้ก็ไม่ได้ตังค์เหรอนี่
ไม่ได้เท่าไหร่ผลไม้ที่ออกมาจากพื้นที่สีแดงไม่กล้ารับ
ทำไมอ่ะใครไม่กล้ารับ
ก็ขนส่งเขาก็ไม่รับด้วยปัญหาขนส่งล่าช้าก็ผลไม้เสียหายด้วย แล้วก็จากพื้นที่สีแดงเขาก็ไม่กล้ารับปลายทางทางนู้นเขาก็ไม่กล้ารับมาจากเขาบอกว่ากลัวโควิด
หรอก็คือแค่ผลไม้ก็ไม่รับเหมือนกัน
ไม่รับเหมือนกัน
เห็นใจเกษตรกรเนี่ยเนาะ
อันนี้มันเป็นช่วงแบบฤดูผลไม้เนาะ
ฤดูที่เขารอคอย
ใช่
ใช่ฤดูที่เขารอคอยแล้วก็ดันแบบโควิดระลอก
อืม
สุดท้ายระลอกที่3ขอให้นี่เป็นครั้งสุดท้ายเหอะ
เออ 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 เอาวิ่ง
เหมือนอยู่นะ
<laughs> ตอนนี้เนี่ยเขาก็ขายอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
ส่งออกก็ไม่ได้แล้วแบบจากที่ได้โลละ30อ่ะ
อืม ใช่
โลเหลือโลละ 8 บาททุกคนแล้วแบบทุกคนลำบากกันหมดอ่ะตอนนี้แบบร้านอาหารที่แม่ขายข้าวอยู่เนี่ยก็ขายไม่ได้เหมือนกันนั่งที่ร้านก็ไม่ได้คนซื้อก็น้อยลง
เหลือโลละ 8 บาท ใช่ ทุกคนอยากขายแต่ว่าแบบหลายๆคนไม่มีกำลังจะซื้ออ่ะ
ใช่แต่ก็ยังดีนะที่แบบ
อืม
ที่3จังหวัดมันก็ยังดีที่มันมีผลผลิตก็คือมีผลไม้ให้เราแบบได้กินได้อะไรอย่างเงี้ยน้องจะกินด้วยให้น้องกินเร็ว
ตัวใหญ่ยัง
น้องงงไหม
เมื่อกี้กินอ่ะมันเปรี้ยวๆแต่อันนี้หวาน
มันมีน้อย
เงาะเหรอ
เออมาก
อ้อย นี่ก็เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวสวนแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะก็ขอให้ <laughs> ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะทุกคน คนเคยกินลองกองเปล่าทาดา บอกเลยว่า น่ากินมากนี่ จะกินดู หวานอยู่นะ
โอเคปิดคลิป
โอเคนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เป็นแบบคือแบบตะกร้าหนึ่งแล้วน่ะ20 กิโล
อย่าโยนทิ้งให้